ครับก็ พักผ่อนน้อยครับ
เออ
ภูมิตกแล้วก็มีอาการแบบอ่างเป็นพิษลำไส้อักเสบ
หนักที่สุดในชีวิตเลยไหมครับพี่จ๋า
ผมเพิ่งเคย admit เออในชีวิตนี้เพิ่งเคย ad admit ครั้งแรก
อ่าอ่าอ่าโอ้
ครับ
มันไม่ไหวใช่ไหมคะพี่จ๋ายตอนนั้นคือมันไม่ไหวเลย
มันไม่ไหวคือคือก่อนหน้าเนี่ยต้องบอกว่าไปงานรับรางวัล ไปงานรับรางวัลโตตี้อวอร์ดแล้วก็ก็ยัง
เออ
ก็
ร่าเริงอยู่
ก็ยังร่าเริงอยู่ยังบอกเพื่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวเรา after party กันต่ออะไรเงี้ยแต่พอดีเราโชคดีเราติดธุระก็เลยไม่ได้อยู่
อ่า
after party หลังจากจบงาน award พอกลับบ้านไปตื่นเช้ามาก็เริ่มมีอาการแล้ว
เออ อืม
ใช่ใช่ไม่มีแรง
ผลจากการผลจากการทำงานหนักแล้วไม่ได้พักผ่อนอย่างนี้
คุณหมอบอกอย่างนั้นนะครับภูมิภูมิมันตกด้วย
อ่าแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมตามที่คุณหมอบอก
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
รีรีวิวการ admit ครั้งแรกในชีวิตหน่อยครับมันเป็นไงมันได้พักผ่อนเต็มที่ไหมรอบนี้
คือต้องบอกว่าผมผมมันไม่ชอบโรงโรงพยาบาลเป็นเป็นทุนเดิม ก็เลยไม่ค่อยไม่ได้มีโอกาส admit คือถ้าเราเจ็บปวดนิดๆหน่อยๆป่วยเนี่ยถ้าเราดูแลตัวเองได้เราก็กินยาอยู่บ้านอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้มันไม่ไหวจริงๆแล้วก็รวมถึงก็ มีงานที่เราต้องโฮอยู่หลายอย่างด้วยเราก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเสียงานก็เรา ad admit ดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าที่ไม่ชอบเนี่ยเพราะเราจะมีภาพติดตาแบบญาติผู้ใหญ่หรือคุณยายเราเคยแบบติดเครื่องช่วยหายใจอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเราเราไม่ชอบอืม จริงๆคุณหมอให้นอนให้นอนหกคืนครับแต่ว่าเรานอนไปสามคืนแล้วก็ขอออกมาเล่นคอนเสิร์ต เล่นคอนเสิร์ตต่อ
ก็ยังทำงานหนักอยู่เหมือนเดิม
ก็ จริงๆสองสามวันแรกอะที่นอนโรงพยาบาลเนี่ยมันก็มีการเลื่อนเลื่อนงานที่ที่สามารถเลื่อนได้ที่เป็นงานร้านสถานบันเทิงอะไรเงี้ยแต่ว่าวันที่สี่เนี่ยมันเป็นงาน festival ที่เรารู้สึกว่ามันจะรบกวนการทำงานของผู้จัดเขาอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยเออเราน่าจะพอไหวก็เลยออกมา
ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังคะพี่จ๋า
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
คุณหมอมีบอกว่าห้ามทำอะไรไหมครับหรือว่า
ก็คุณหมอก็บอกให้นอนเยอะๆฮะ
ซึ่ง
ซึ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้
เออ
แฟนๆเป็นห่วงเยอะมากครับพอพอแบบทางค่ายโพสต์แจ้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ส่งกำลังใจให้พี่จ๋ายเยอะมาก
โอ้ขอบคุณมากครับ
ได้เห็นบ้างไหม
เห็นเห็นครับเห็นเห็นก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่เป็นห่วงแต่ว่าตอนนี้ก็สุขภาพกลับมาดีแล้วครับเรียบร้อย
หลังจากนี้มันจะต้องรับงานน้อยลงไหมครับพี่จ๋าหรือว่า
ปีหน้าน่าจะน้อยลงครับ
ปีหน้า
ปีหน้า
ปีหน้าน่าจะน้อยลง
เอาปีนี้ก่อนพี่ปีนี้ก่อน
ปีปีนี้ยังยังหนักเหมือนปีที่แล้วอยู่ครับ
ก็คือแน่นยาวเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับมันมันบวกกับงานหลายอย่างนะครับเราทำหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่เหนื่อยเวลายังไม่ค่อยได้
เพื่อนๆในวงก็ให้กำลังใจโดยการเอาหมอนปิดหน้า
ให้กำลังใจโดยการเอาหมอนมากดหน้าเราที่โรงพยาบาล
เขาอยากให้เราหายหรือว่า
เขาให้กำลังใจครับให้กำลังใจ
อ๋อ
เขาทำบนเรือจ้างอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่ก็เวียนกันมาทำกันทีละคนสองคน
เออ
กะจะเอาให้ตายกันเลยทีเดียว
เพื่อนๆในวงเขาตกใจไหมเพราะว่าพี่จ๋ายไม่เคยเข้าโรงพยาบาล admit เลยอะไรใดๆอ่า
ตกใจครับตกใจเขาก็เป็นห่วงครับเขาเป็นห่วงว่าเออเขาก็รู้ว่าเราทำงานหนักอะไรเงี้ยอืมก็จริงๆเพื่อนๆก็โอเคเลยคือถ้าอยากให้พักผ่อนเยอะๆอะไรเงี้ย
อย่าง part ของงานที่มันหนักก็คือแบบปีนี้พี่จ๋ายปีที่แล้วปีนี้พี่จ๋ายก็คือแบบงานรุมเยอะมากแบบ
ครับ
ทั้งหนังละ
ให้ติดตามแบบหลากหลายเลยอะไรอย่างเงี้ย
หนังละครซีรี
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ส์เออ
ก็ปีที่แล้วหนักปีนี้ก็หนักครับปีนี้ก็ยังมีหนังเยอะอีกปีหนึ่งแล้วก็รวมถึงค่ายค่ายเพลงที่ทำมันเริ่ม success ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบหนักกันไปใหญ่เลยมีละครเวทีด้วย
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ด้วย
ส่วนใหญ่มันเป็นการไหว้วานจากเนี่ยเหมือนหนังพี่เป้อย่างเงี้ยเป็นคนรู้จักเป็นพี่ที่เราเคารพเป็นผู้ใหญ่ที่เราแบบเคารพอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่อยากปฏิเสธเขาอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำให้ดีที่สุด
ใช่ไหมพี่จ๋ายของพี่จ๋ายกลัวไหมจะกลับมาเป็นแบบเดิมกลับเข้าโรงพยาบาลอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหมก็ก็กลัวครับผมกลัวกระทบงานมากกว่า
อืม
ครับผมกลัวกระทบคนอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าป่วยเล็กๆน้อยๆคือเราเรารับไหว สู้ไหว
อืม
ตอนนี้ก็มากอะ
เออเออ
<laughs> น่าจะน่าจะประมาณนี้ครับมากกว่านี้คงไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มันมันพองานเรามันเยอะมันจะกระทบกับวงไหมครับพี่จ๋ายว่าเออ
ไม่เลยครับเพราะว่าเราผมเอาผมเอาวงเป็นหลัก
อ่า
ก็คือคิวของวงเนี่ยจะมาก่อนนะอ่าต้นปีอยู่แล้วอ่าการเล่นสดของทุกอย่างหรือว่าแผนที่เราจะทำอัลบั้มเนี่ยจะมาก่อนต้นปี ส่วนเวลาที่เหลือที่ที่พักเนี่ยผมก็จะไปเหนือกับผู้จัดการว่าเออเราไปทำอะไรได้บ้างก็จะมารับหนังไปเล่นนู่นนี่นั่น ก็เพื่อนๆก็อาจจะได้พักแต่เราก็เสียวัน
อย่างนั้น
ก็เลยก็เลยป่วยเลย
พักไปใช่
<laughs> พอรับเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพี่จ๋ายขอถามอีกเรื่องยี่สิบแปดที่ผ่านมาแผ่นดินไหวได้ผลกระทบไหมคะ
อ่า ผมไม่ผมไม่มีนะครับตอนนั้นผมผมอยู่ที่บ้านครับ
อยู่ไหนครับตอนนั้น
อืม
ผมอยู่ที่บ้านนอนอยู่บนโซฟาแล้วก็แบบ โอ้นี่ป่วยอีกแล้วเหรอเนี่ยพักผ่อนน้อยแน่เลยอะไรเงี้ย แล้วผมก็
เพราะว่าเพิ่งหายเพิ่งหาย
แล้วผมก็ลุกขึ้นจากโซฟาแล้วแล้วผมก็เอียงเอียงอย่างเงี้ยแล้วผมก็โอ้โห
เอียงเอียง เออ ไปอีกแล้วเหรอวะ
อย่าบอกนะว่า admit อีกแล้วเหรอเนี่ย
เออ
ยาอยู่ไหนวะเนี่ย แล้วเสร็จทำไมผนังมันเอียงเอียงมันเนี่ย โหอาการหนักนะเนี่ย
เออ
ผมว่าเอ้ยเป็นโรคอะไรวะเนี่ยแต่พอหันไปดูหน้าบ้านรถยนต์แบบโคลงเคง
เอ๊ะแล้วใช่ไหมตอนนั้นเอ๊ะแล้วใช่ปะ
โหแผ่นดินไหวใช่ผมว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันคือเราไม่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นในในประเทศเราจริงๆอะไรเงี้ยคิดว่าพักผ่อนน้อยกันหมด
แต่ว่าไม่ได้ผลกระทบอะไรบ้านก็ไม่ได้
ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วสถานการณ์นี้มันเตือนสติอะไรยังไงบ้าง
ผมเพิ่งรู้ว่าแผ่นดินไหวน่ากลัวขนาดนี้
เออ
อืม
ผมเคยเห็นแต่ในหนังผ่านข่าวหรือว่าเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเพิ่งเราพอเราประสบพบเจอเราเพิ่งรู้ว่าโอ้ไอภัยธรรมชาติที่มันน่ากลัวขนาดนี้เลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ทำให้เราตื่นตัวมากขึ้นครับทำให้เราตื่นตัวมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราคิดถึงอะไรเป็นอันดับแรก
อ่า
เออ
อืม อ่ะสุดท้ายแบบตอนนี้คือเจ้าหน้าที่ก็คือทำงานแบบหนักมากอะไรอย่างเงี้ยแบบน้องๆเคนายอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่หน่อย
ครับ ครับครับ ก็เป็นกำลังใจให้เต็มที่ครับทั้งทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดที่อยู่หน้างานนะครับผมรู้ว่าทุกคนแบบกำลังพยายามทำงานอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือผู้รอดชีวิตนะฮะก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ขอให้ผู้รอดชีวิตอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคน นะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
พี่จ๋ายจ๋าเลยพี่จ๋ายครับตอนนี้พี่นะครับหนึ่งสอง
บ้านหมูประเทศ โอเคค่ะพี่จ๋ายก็รู้ค่ะ